พบกับอาร์โนลไงอานี่ แน่ใจหรือว่าถ่ายรูปตรงนี้ได้นะ อาร์โนลฉันมีข่าวร้าย รัฐบาลแต่ละประเทศทั่วโลกถูกล้มล้างและปกครองโดยเผด็จการ ใช่ มันก็พอมีข้อดีอยู่ ไม่มีใครสามารถย้ายประเทศได้อีก และทุกคนต้องทำงานเพื่อความมั่งคั่งและชื่อเสียงให้กับประเทศตัวเอง ส่วนข้อเสีย ภายใต้การปกครองนี้ คนส่วนใหญ่ไม่ได้อาศัยในบ้านเรือน แต่เป็นคุก เพราะกฎหมายของประเทศพวกนี้มักเข้มงวด และบางครั้งก็ประหลาด นายลืมความสะดวกของโลกอารยธรรมไปได้เลย เพราะเศรษฐกิจระหว่างประเทศกลายเป็นสิ่งไม่จำเป็นอีกต่อไป แต่ละประเทศจะทำงานเพื่อตัวเองเท่านั้น นั่นหมายความว่าหากประเทศเราไม่มีอุตสาหกรรมใหญ่ อย่างการผลิตรถยนต์ เราก็จะไม่มีรถใหม่ให้ใช้ สิ่งที่ทุกคนหาได้ก็จะเป็นแค่จักรยานห่วยๆคันหนึ่ง ถึงแม้โซเชียลมีเดียจะไม่หายไปทั้งหมด แต่หากนายอยากคุยกับเพื่อนแบบส่วนตัว คงต้องทำในป่าลึก แล้วก็เปิดวิทยุดังๆกลบเสียงด้วย ตอนนี้หากนายจะตัดผม ทรงผมของนายต้องได้รับการอนุญาตจากผู้ตรวจการประจำท้องที่ ซึ่งมันก็ไม่มีให้เลือกมากเท่าไหร่นะ และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือ แต่ละประเทศต่างระแวงถึงภัยคุกคามต่อกันเอง ดังนั้นทรัพยากรเกือบทั้งหมดจะถูกใช้ในการส่งเสริมกำลังทหาร และแล้ววันใดวันหนึ่ง ใครสักคนคงต้องเป็นประสาทและกดปุ่มสีแดง อาโน นายช่วยโลกเอาไว้ ใครจะไปคิดว่าคนตาบอดสีอย่างนายจะช่วยโลกไว้ได้ นายจะทำงานแทนคิมจองอึน1 วัน ลองคิดดูสิ ปกครองประเทศที่มีประชากร 25 ล้านคน ซึ่งทุกคนชื่นชม ยกย่องและเชื่อฟังแค่นาย แค่นายคนเดียว เอาเข้าจริง พวกเขาก็ถูกบังคับนั่นแหละ สิ่งปกติที่เราใช้กันในชีวิตประจำวันในประเทศนี้ มีแค่นายเท่านั้นที่ใช้ได้ อย่างเช่น เสื้อผ้าจากดีไซเนอร์จากประเทศยุโรป หรือทานูเทลล่า ระหว่างที่นายยุ่งกับการปกครองประเทศ คฤหาสน์ของนายจะได้รับการคุ้มครองจากทหาร1กอง ลวดไฟฟ้าและกับระเบิด แม้แต่ระเบิดนิวเคลียร์ก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะผนังบ้านเคลือบด้วยแท่งตะกั่ว เตรียมตัวให้พร้อม เราจะเดินทางกันแล้ว หากต้องไปพบกันอีกครั้งคิมต้องไม่รอดแน่ เพราะทุกอย่างดูน่าสงสัยไปหมด ดังนั้นนายเลยต้องไปแทน รถไฟเกราะจะเริ่มเดินทางจากบ้านของนายเลย ใช้ความเร็วเดินทางไม่เกิน 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพราะน้ำหนักรถไฟที่เยอะ เนื่องจากต้องหุ้มเกราะเหล็กอย่างหนาแน่นแค่วันนี้เท่านั้นที่ทุกอย่างจะเป็นของนาย การเก็บเกี่ยวผลผลิตปีนี้ค่อนข้างล้มเหลวอย่างที่เห็นคนกว่า10 ล้านจะต้องตายเพราะความอดอยากแน่นอนแต่ว่ายังมีอีก15 ล้านคน เพื่อนนายควรจะรอสัก20 นาทีแล้วค่อยเข้าไปนะโอเคไม่เป็นไรถ้าเพื่อความมั่นคงของประเทศ มีเพียงประธานาธิบดีเท่านั้นที่ใช้ห้องน้ำเคลื่อนที่ได้ปัสสาวะและอุจจาระจะถูกเก็บไปตรวจสุขภาพและป้องกันเชื้อไวรัส ท่านผู้นำจะต้องไม่เจ็บป่วยอย่างเด็ดขาด ห้องนอนที่ดีที่สุดในเมืองจะถูกเช่าเพื่อนายคนเดียว หลังจากกลับไปคงไม่มีใครคิดว่าประธานาธิบดีเคยอยู่ที่นี่ยามจะจัดการทุกอย่างไม่เหลือทั้งเส้นผมและรอยนิ้วมือจากท่านผู้นำ ทุกคนต่างรอนายอยู่นะ ไม่ต้องพูดอะไรแค่ยิ้มและก็โบกมือ ฉันว่าแล้ว ประธานาธิบดีสหรัฐคงไม่เชิญประชุมผ่านทาง WhatsApp หรอกนี่คือปี 1945 จุดจบสงครามโลกครั้งที่ 2 และการกำเนิดของสหประชาชาติ 51 ประเทศลงนามก่อตั้งองค์กรซึ่งมีเป้าหมายรักษาความมั่นคงระดับโลก ปัจจุบัน UN ประกอบด้วย 193 ประเทศ และจนถึงขณะนี้ยังไม่มีประเทศใดถูกยกเลิกการเป็นสมาชิก ไอหัวแดงตัวผอมที่ครอบครองทะเลจากเรือยาง และนี่คือวิดีโอที่มียอดวิวเกินล้าน อย่าคิดข้ามเขตน่านน้ำจะดีกว่า ว้าวดูเหมือนจะมีเรื่องอีกเยอะที่ฉันไม่รู้เกี่ยวกับนายนี่นายเอาอะไรเขาดูนะ อาโนนายเปลี่ยนสัญชาติของตัวเองได้ไงเนี่ย ไอ้แท่นบนทะเลนี่ดูเหมือนกับอาณาเขตของซีแลนด์ ประเทศที่สร้างขึ้นบนพื้นที่เก่าของฐานทัพทหาร ประโยชน์ของรัฐพวกนี้ก็คือไม่เสียภาษี และไม่มีข้อห้ามในการทำธุรกิจ ที่นี่นายสามารถรวยได้อย่างรวดเร็วเพราะไม่มีคู่แข่ง จะทำไรต่อล่ะนายจะกลายเป็นราชาแห่งอควาโทเปียงั้นเหรอ ไม่อยากจะพูดแบบนี้แต่ชุดนี้เหมาะกับนายชะมัดอะ องค์ฟาบาทอาโน ฉันว่าคำสั่งแรกของนายต้องเกี่ยวกับการแบนไดเอทโคล่าแน่นอน ค่าใช้จ่ายสงครามอิรักของสหรัฐอยู่ที่ 1.3 ล้านล้านดอลลาร์ หากไม่มี UN ฐานกว่า 120,000 นายซึ่งทำหน้าที่รักษาความสงบทั่วโลกก็จะตกอยู่ในอันตราย และเกิดสงครามในประเทศพวกนั้น นั่นหมายความว่าเศรษฐกิจโลกก็จะได้รับความเสียหาย คนพวกนี้เป็นใครเนี่ย หากอยากได้พาสปอร์ตก็แค่จ่ายเงินเหรอ กลิ่นตุๆนะเหมือนการต้มตุ๋นที่เราเคยได้ยินจากประเทศซีแลนด์ ซึ่งพวกเขาขายพาสปอร์ต 150,000 เล่ม เล่มละ 1,000 เหรียญภายใต้การปกครองของนายอาโนอควาโทเปียจะกลายเป็นประเทศที่คอร์รัปชันสูงที่สุดในโลก เรือนจำกวนตานาโมเบ อาโนนายไม่ได้ฟังฉันเหรอไม่มีใครเคยหนีจากที่นี่ได้ พวกนักโทษไม่เคยแม้แต่จะลองแหกคุกเพราะมันเป็นไปไม่ได้ และหากใครกล้าลองจะแหกคุก ก็ต้องเจอกับประตูเหล็กหนา 20 เซน เขาวงกตที่ดูเหมือนไม่มีที่สิ้นสุดพร้อมกล้องวงจรปิดทั่วทุกมุม หมาเฝ้ายามโคตรดุ รั้วสูง 5 เมตรพร้อมไฟฟ้าแรงสูง ไหนจะรั้วลวดหนามขึงแน่นและเจ้าหน้าที่เฝ้านับสิบทั่วตึก ในปัจจุบันมีอาชญากรที่อันตรายที่สุดในโลกกว่า 40 คนถูกขังอยู่ และนายเพื่อนรักก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยยินดีด้วยนะ ดีหน่อยตรงนายจะไม่ได้รับอนุญาตให้คุยกับพวกเขา เพราะนักโทษทุกคนจะโดนขังเดี่ยวตลอด 24 ชั่วโมง พูดถึงก็มาได้เวลาอาหารกลางวันแล้วเพื่อน มาดูกันว่า Happy Meal มื้อนี้คืออะไร จริงๆแล้วเมนูเดียวที่เสิร์ฟในนี้ก็คือ กากอาหารนั่นเอง กากอาหารมันคืออาหารเหลือจากที่อื่น เหยาะเกลือและเครื่องเทศหน่อยและเอาไปปรุงใหม่ ให้ตายเหอะพวกฉันอยากจะอ้วก กินมันลงไปได้ยังไงล่ะเนี่ย อ้าว นายไม่ยอมกินมันใช่ไหมและนายจะอดอาหารประท้วงงั้นสิ อ๋อ นายมีขนมปังขิงเพื่อนรักติดมาด้วยสินะเนี่ย ดีมาก แต่ฉันว่านายก็เวอร์เกินไปหน่อยนะ ลืมบอกไป คุกแห่งนี้นักสิทธิมนุษยชนก็ช่วยอะไรไม่ได้หรอกนะ และถ้าใครสักคนอยากอดอาหารประท้วง หมอนั่นก็จะถูกจับกรอกอาหารเพื่อให้อยู่รอด นั่นละแผนนายไม่น่าจะได้ผล และอย่าคิดว่าแค่ถูกทรมานแล้วมันจะผ่านไป combo set แห่งการทรมานรอนายอยู่ น้ำความหนาวเหน็บดนตรีสุดหนวกหูและเก้าอี้ไฟฟ้า นี่แค่น้ำจิ้มนะ และที่เจ๋งสุดๆก็คือการบังคับให้อดนอน เพียงไม่กี่วันที่โดนทรมาน สมองและกล้ามเนื้อของนายจะอ่อนล้า นายจะคิดช้าลงมาก และตัวของนายก็จะเปราะบางแทบแตกเป็นเสี่ยงๆนายรู้ไหมอาร์โนลด์ทั่วโลกมีหัวรบนิวเคลียร์ 15,000 ลูก กำลังการผลิตรวมกันประมาณ 7,000 เมกะตัน นายน่าจะรู้ตัวนะว่าเมื่อ 5 นาทีก่อนฉันได้ยิงหนึ่งลูกตรงดิ่งถึงนาย มันจะไม่โจมตีกับแก๊สอาโน คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจะทำลายล้างอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์สิ้นซากโดยเฉพาะในรถรุ่นใหม่ถัดมานะจะโดนคลื่นกระแทกโจมตีแม้ตัวถังจะทำจากกราฟีนสุดแกร่ง ซึ่งมีอนุภาคขนาดจิ๋วแข็งกว่าเพชรด้วยซ้ำถึงนายจะรอดมาได้อย่างปาฏิหาริย์แต่ชีวิตก็เหมือนตกอยู่ในนรกดีๆรีบลุกขึ้นเถอะอาโน อยากรู้ว่านายอยู่ห่างจากศูนย์กลางของระเบิดแค่ไหน จำง่ายๆถ้าเห็นเมฆรูปดอกเห็ดให้ยื่นมือออกไปในทิศนั้นแล้วยกนิ้วโป้งขึ้นถ้าเมฆใหญ่กว่านิ้วโป้งของนายหมายถึงอยู่ในเขตกัมมันตภาพรังสีเข้าแล้วโชคดีเป็นบ้า พกกันแดดมาไหมเนี่ย มันไม่ช่วยหรอกจะบื้อเอ้ยฉันล้อเล่นน่ะนายต้องรีบเพ่นจากนี้อย่างไว กัมมันตภาพรังสีเพียงนิดเดียวได้ทำลาย DNA ของนายอย่างช้าๆเข้าแล้ว รู้สึกไงบ้างล่ะเพื่อน ใช่อาบน้ำสักหน่อยสิ เพื่อเลี่ยงการสัมผัสสิ่งปนเปื้อนและใช้น้ำที่กรองอย่างดีจะช่วยเพิ่มโอกาสในการรอดชีวิตได้ หาเครื่องกรองน้ำซะ แม้ปริมาณรังสีเพียงน้อยนิดก็ยังทำให้เกิดเนื้อร้ายขึ้นได้ ยินดีด้วย นายรอดจากการถล่ม แถมได้ชุดฮาโลวีนเท่ๆมาใส่อีกมันยังไม่จบเท่านี้หากใครดันปล่อยขีปนาวุธหัวรบนิวเคลียร์ domino effect ก็จะตามมา บรรดาชาติมหาอำนาจนิวเคลียร์ของโลกจะปล่อยหัวรบออกมาแน่ๆวันสิ้นโลกเลยล่ะอาโน จุดจบของมวลมนุษยชาติรวมทั้งตัวนายด้วยเพื่อน อาโนนั่นเสียงนายตดเหรอ บอกแล้วเพราะความบื้อของนาย AI จะกำจัดมนุษย์ให้สิ้นซาก หรืออาจจะไม่ทั้งหมด นิวเคลียร์สร้างความเสียหาย 3,000 ตารางกิโลเมตร โดยรวมแล้วมีพื้นที่ประมาณ 362 ล้านตารางกิโลเมตรที่จะถูกโจมตี เพื่อทำลายทุกอย่างต้องใช้หัวรบนิวเคลียร์ 128,000 หัวรบซึ่งมากกว่า 10 เท่าที่มีในปัจจุบัน เอาละอานี่พร้อมสำหรับสงครามนิวเคลียร์หรือยัง ข่าวดีมนุษย์จะอยู่รอด แต่คำถามก็คือนานแค่ไหนเล่า อาหารกระป๋องเป็นตัวเลือกที่ดีใช่แล้วกระป๋องไหนก็เหมือนกันหมดแต่คิดบ้างไหมอาโนว่าเราจะมีชีวิตนานแค่ไหนหากไร้ต้นไม้ ในสฟาบาร์มีห้องนิรภัยที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อเก็บเมล็ดพันธุ์ มันมีมากกว่า 900,000 ชนิดและจุได้กว่า 2,000 ล้าน เพียงพอที่จะฟื้นฟูพฤกษาบนโลก หรืออย่างน้อยก็มีอะไรให้กินระหว่างอยู่ในช่วงฤดูหนาวนิวเคลียร์ เตรียมพร้อมอย่างดีเลยเพื่อน ชิปน้ำพืชอาหารกระป๋องยาแม้แต่คอมพิวเตอร์ แต่ดูเหมือนนายจะลืมสิ่งสำคัญไปอย่างหนึ่ง นิวเคลียร์หนึ่งลูกปล่อยฝุ่น 50 ตันในชั้นบรรยากาศ ฝุ่นจากนิวเคลียร์ทั้งหมดบนโลกจะปกคลุมท้องฟ้าประมาณ 50-85% นายจะทำอะไรอย่างแรกล่ะ เอาจริงดิ กินเบอร์เกอร์ยักษ์เนี่ยนะ ขับรถหรูเราเป็นไง หรือใช้ชีวิต luxury ในคฤหาสน์ของโดนัลด์ทรัมป์ ทำอะไรเจ๋งๆ ว้าว อานี่ นายมันฮีโร่ตัวจริง ปล่อยสัตว์เป็นอิสระช่างใจบุญอะไรอย่างนี้ มาเลยพวกออกไปซ่ากัน แล้วสัตว์เลี้ยงล่ะ เรามีแมวอยู่ 500 ล้านตัว และหมาอีกนับไม่ถ้วนอยู่ทั่วโลก เมื่อเป็นอิสระมันจะกลายเป็นเหยื่อให้กับสัตว์นักล่า แต่อย่าพูดเรื่องน่าเศร้านี้เลย เพราะในเมื่อทุกสถานที่บนโลกเปิดให้นายเข้าฟรี ใช่เลย นั่งรถไฟเหาะที่ทำความเร็ว 206 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และพุ่งสูงถึง 127 เมตร แต่เดี๋ยวก่อนเพื่อน พวกเขาไม่ได้ให้เล่นหรอกเพราะนายมันเตี้ยมอตอ แต่ตอนนี้ไม่ใช่ปัญหาแล้วนี่ บางทีมันอาจจะไม่สนุกอย่างที่เห็นนะ เพราะเมื่อไม่มีมนุษย์เหลืออยู่ไฟฟ้าก็จะหมดลง แบตเตอรี่ลิเธียมจะหมดอายุภายใน 7 ปี ส่วนพลังงานแสงอาทิตย์จะอยู่ได้ 20 ปี หลังจากแผ่นโซลาร์เซลล์แผ่นสุดท้ายพังลง พอไม่มีมนุษย์ทำงานโรงไฟฟ้านิวเคลียร์จะผลิตไฟเองได้เพียงไม่กี่สิบปี อาโนต้องไปจากที่นี่ เพราะหากเป็นอะไรขึ้นมานายจะโทรเรียก 191 ไม่ได้ นายโชคดีนะเนี่ย อย่างที่เห็นพอไม่มีคนก็ไม่มีใครกำจัดขยะ พลาสติกและแก้วจะย่อยสลายได้เองหลังจากผ่านไป 700 หรือมากกว่า 1,000 ปี ในวันที่ดูเหมือนไม่น่าจะมีมหันตภัยเกิดขึ้น อาโนกลับติดอยู่ในซุปเปอร์มาร์เก็ตไปทั้งชีวิต คุณอาจจะสงสัยว่าทำไม คำตอบง่ายๆก็คือ ผมอยากจะขังเขาไว้ข้างในยังไงล่ะ ที่นี่คุณสามารถกินขนมหวานและช็อกโกแลตได้ทั้งวัน แถมยังมีรถเข็นให้ขี่เล่น เป็นสวรรค์สำหรับการพักผ่อน เล่นกีฬาช็อปเสื้อผ้าและยารักษาโรค โดยปกติแล้วซุปเปอร์มาร์เก็ตจะมีสินค้ากว่า 120,000 ชนิด ทำให้คุณมีชีวิตอยู่ได้ถึง 50 ปี แต่ว่าน่าเสียดาย ถ้าหากไฟดับอาหารสดทั้งหลายจะเน่าเสียในวันถัดมา ในอุณหภูมิห้องนมในชั้นวางจะบูดภายใน 18 ชั่วโมง ส่วนไก่ หมูและเนื้อสดก็จะเสียภายใน 1 วัน เค้กและขนมปังจะมีอายุนานกว่าหน่อยหนึ่งประมาณ 36 ชั่วโมง ถ้าคุณโชคดีก็จะสามารถถนอมอาหารได้ อย่างเช่นทำปลาเค็ม หรือทำให้ขนมปังแห้ง จะสามารถยืดอายุไปได้อีก1 ปี นั่นแหละต้องให้เกิดประโยชน์ที่สุดใช่ไหม อาโน หลังจาก1 สัปดาห์ผักและผลไม้ก็จะเริ่มเสีย นายต้องเปลี่ยนมาทานซีเรียล แม้ว่าวัตถุดิบจะหมดไป อย่างน้อยก็มีน้ำดื่มไป 10 ปี นายสามารถกรองฉี่โดยใช้ถ่านจากแผนกทำสวนและทำให้สะอาดด้วยเครื่องเงิน โอเคจากนี้ไปมื้อหลักก็จะเป็นอาหารกระป๋อง เนื้อกระป๋องที่มีอายุยาวนาน หากบรรจุภัณฑ์ไม่ได้รับความเสียหายส่วนแตงกวาและมะเขือเทศกระป๋องก็เป็นแหล่งน้ำชั้นดี อาหารกระป๋อง3 ตันจะช่วยให้นายมีชีวิตอยู่ได้อีก8 ปี